ล่องเรือมาหามาดูกัน เฮ้ย ดูตะวันจะตาเลยมึงเฮ้ย งงอะดิวันนี้อยู่กับกูนะครับ แล้วก็อยู่กับเกม ไทยริเวอร์วันเดน่านะครับผม เฮียวันนี้อยากเที่ยวตลาดน้ำว่ะทุกคน ดูดิมีอะไรกิน รออะไรอ่ะ เริ่มกันเลยนะครับ เปิดมาก่อน เฮ้ย ใครพูดที่อะไรอ่ะ อ๋อ เสียงในเกม เปิดมาที่ bet 20กันก่อนดีกว่าครับทุกคน นะ เบาๆเบาๆชิวๆชิชิโปเป เอาตัวละ10ที ไอชิชิโปเปไปครับ เฮ้ย ปั๊บแม่เข้าตั้งแต่10แรกเลยเหรอ กูถามแค่นั้น ขออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งมา อีกตัวหนึ่งมา วันนี้ได้กินอะไรครับที่ตลาดน้ำไปนะครับลุย โอ้โห อยากกินในนี่ว่ะ ก๋วยเตี๋ยวป๊อกก๋วยเตี๋ยวเรือ ไป เงินทั้งหมดจะเปลี่ยนเป็นทอง ไปกันก่อนเลยปลาหมึกย่าง มีไวเชื่อมมาครับเบิ่มเบิ่มเบิ่มบั่มซัมเบ้ไปครับมีไวเชื่อมอีกตัวหนึ่งโอ้โหมีผักมาครับดอกนี้ผักมีไวครับ บึ้มบั่มไวเชื่อมเอใช่ไหมเชื่อมไปหมดโอ้โหมีไวแถวนู้น ที่มันจะไปถึงไหมว่าไวแถวนู้นนะผมถามคำหนึ่ง ไอ้เหี้ยแล้วมันน่าสั่นอะไรอ่ะนี่ไงไปไม่ถึงฝั่งฝันแต่ไม่เป็นไรครับเข้าฟรีที่ bet 20ไปกันเรื่อยๆครับ เอแถว2มานี่มีรวยมีเฮนะผมบอกไว้ก่อน คิวตัวร้ายคิวแถว3ครับตัวเนี้ย นิ่งกึ๊บไอ้เหี้ยคูณ9แล้วดอกนี้ไปกันยาวๆมะม่วง มะม่วงไม่ใช่มะม่วงมึงก็ล่วงได้ไอ้สัตว์อ้าวนิ่งไอ้เหี้ย อีก4ทีครับจบที่คูณ11หรือเปล่า ไป ไม่มีอะไรเชื่อมหรอกน้องเหี้ยมาให้กูลุ้น ไอ้สัตว์ โอ้โห ไอ้เคสไม่อุ้ยไปครับ400มีอะไรเชื่อมอยู่แล้ววายขนาดนี้มีวายอีกทีหนึ่งเจมาตัวเดียว 1,134 บาทกับการเข้า free spin ข้างนอก มาครับ 1,700 สวย เหี้ยเหมาได้ทั้งตลาดน้ำอ่ะ เหมาได้ทั้งตลาดน้ำบ้าปะวะโกไอ้เหี้ยไม่ใช่ การต่อ อึ๊บปั๊ม บูบับ เข้าฟรีอีกไหม แคต้ามา3ตัวแล้ว เข้าหรือเปล่า ดอกนี้ มีลุ้นมีลุ้นโอ้ปลาหมึกไอสัตว์มาหน่อยเฮ้ย น้องชายสวย ไอ้เหี้ยเที่ยวตลาดน้ำนี่แม่งมีแต่อะไรดีๆให้เห็นว่ะ ไป โอ้ตัวคิวด้วย โอ้ยเชื่อมง่ายดิอย่างงี้ ถ้าแต่คิวก็มีเชื่อมครับอ๋อมันต้องเป็นกรอบทองไอสัตว์มาให้หลอกกูไอ้เหี้ย มะม่วงนิ่ง นิ่ง ดอกนี้ ไปเคสวยครับตัวนี้ A มาแถว3อ๋อแถว3นิ่งครับไม่มีอะไรขยับ Y ไม่มีอะไรเชื่อม Y เนาะ ไปครับบึ้มบั้มมี Y มาแล้วเป็นมะม่วงหรือตัว K โอ้โหไอ้เหี้ย เกินไป บางทีเองก็ทำกับโกเกินไปเว้ย บึ้บ16 บาทโอ้โห Y อยู่ไกลเกินไอ้เหี้ยแต่ก็เชื่อมอยู่ดีถ้า A มามีเฮโอ้โหดอกนี้ Y เชื่อม2ตัว ไปครับไปครับไอ้เหี้ย A A A 1,500 หน่อหน่อ โอ้โหช่วงนี้แม่งขาขึ้นไหวเหี้ย แม่งขาขึ้นของโกจริงๆไหนๆก็แวะมาแล้วเบ็ด20ผมซื้อให้ดูเลยดีกว่า นะ ซื้อให้ดูกันไปเลย ซูชิป่อแปะ ไปครับว้ามีวาย2ตัวเลยอ่ะโอ้โหแต่ไม่เป็นไรชิชิป่อแปะครับไปกันเลย แม่แน่ไอ้เหี้ย scatter 4ตัวมาอีกตัวหนึ่งครับมาอีกตัวหนึ่งนะกูขอเลย สวยเหี้ยพูดได้ดั่งใจหวังเฮ้ย มึงแอบฟังกูปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเว็บนี้แอบฟัง มี AI ดักจับปะเนี่ย ไปก่อนเลยเจแถว1แถว2ใช่ปะล่ะโอ้โหมาแค่แถว1ผักนี่ไงอิ่มอร่อยถั่วและเฮ้ยถั่วเฮ้ยถั่วอะไรอ่ะส้มหมอหรืออะไรอ่ะไอ้เหี้ย มันคืออะไรวะเม็ดเขียวๆให้ใครจะแดกวะไอ้สีม่วงๆเนี่ยไอ้เหี้ยใครจะแดก มันเอาอะไรมาวางไว้วะน่ะ ไปแถว3ไอ้ดอกอัญชัน ไม่มา ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บตรงนี้เป็น A เข้าตัวที่3ถ้า A 2มาสวยโอ้โหเฮียไม่มา ซื้อไม่เคยรวยควยแล้วกู นั่นอะ ตามคาด อ้าว A เชื่อมงี้มีเฮครับดอกนี้มีอะไรเชื่อมอีกมีเฮจริงแล้วมี Y มาอย่างงี้ อย่านี่ น้ำลายกูไหลเลยเฮีย 550ซื้อมา 1,500 ไม่ได้อยู่ 5% เฮ้ยกี่เปอร์เซ็นต์เองวะ มันแบ่งไงอ่ะเฮ้ยพูดไม่ถูกเหมือนกัน bet 50ครับไป10 ที10 ทีมีเฮ โอ้นิ่ง เอมาแถวหนึ่ง นิ่ง โอ้ยเฮียเงียบไปว่ะตลาดวันนี้ ตลาดตา เฮียกำไรเพิ่ง1,000เองเฮ้ย เออทั่วแล้ว มาแถวหนึ่งถูกต้องไหม สวยไอ้เหี้ยมะนาวดีกว่าไม่ใช่ถั่วแล้วไอ้เหี้ยมั่วเลย ไอ้โกมั่วแตกมา200สวยไปครับ ไม่มีอะไรละนิ่ง ดอกนี้เหี้ยแตกนอกดีว่ะ เกมที่นี่แตกนอกดีมากผมบอกเลย ไอ้เหี้ยเข้าฟรีนะอ่ะขออีกสักทีอ่ะ เข้าฟรีอ่ะ ไม่ลุ้นเอา อยากจะรู้ใจเธอคิดเหมือนกันหรือเปล่า ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวเจอสเต็ปกูถ้าไม่แตกนะสู้หลังจนฝาบอกเลย ถ้ามึงไม่แตกนะไอ้เหี้ย ไว้เชื่อมาคูณยาวๆมีไว้อยู่แถว3งี้ไปอีกครับตัวอะไรก็ได้ครับขอให้เชื่อมสวย คูณ6ดอกนี้ มันมีใครเคยเล่นถึงคูณแบบ20-30ไหมวะ มีอยู่แล้วแหละ20-30อะแบบแตกโบ๊ะแตกโบ๊ะอะเนาะ ไป ปลาหมึกโอ้โหไอ้เหี้ย
จอก
เฮ้ยพี่ชาย
ว่าไงครับ
ผมกำลัง ปั่นสล็อตอยู่ครับพี่พอดีเลยมาพอดีเลย
โอ้โห
มาพอดีเลยนี่ครับผมว่าพี่ชายผมเข้ามาร่วมด้วยครับดูดิว่าดอกนี้รวยไหม ไปครับมากลางคัน
ไปดีครับยามดึกยามดื่น
ไปครับพี่ชายไอ้เหี้ยล่อกันยามดึกเงี้ยมันต้องแตกถูกปะล่ะ ปา ซื้อมา 3,000
เอ้า เอาได้1,800
ยัง ได้เยอะอยู่
อ๋อเหลืออีก11หมุนเหลืออีก11หมุนเอาว่าไป
เหลือหมุนเดียวไอ้เหี้ยนี่ครับกำไรครับพี
ฮ่า
่
โอ้ยถือว่าอิ่มอยู่ครับไปต่อดิ
อ้าวรออะไรอ่ะพี่ชาย10 ทีก่อนล้างหน้าตัก เอ้ยอ้าวเนี่ยไอ้เหี้ยแชร์จอแล้วเป็นไงชีวิต ไอ้สัตว์
โอ้หมุนติ้วหมุนติ้ว
นี่ไงหมุนมาก็แตก หมุนมาก็แตก
อุ้ยเป็นเล่นไว้นะมาอยู่นะ นิดนิดหน่อยหน่อย
นี่ไงดอกอัญชัน กินเล็กกินน้อย เมื่อกี้มีได้กำไรมา 2,000 ละ ตอนแรกเปิดมาที่ 10,050 บาท
โอ้ ทุนหมื่นเหรอ
ทุนหมื่นทุนหมื่น
โอ้2,000 กว่าแล้ววันเจี๊ยบ
เที่ยวทองหล่อหน่อย
ต้องรอปิดแล้วเวลาที่
<laughs> พรุ่งนี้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 
โอ้สภาพ
อัพอัพครับ เฮ้ย นิ่ง ต้องซื้อ
ซื้อซะหน่อยต้องซื้อ
แต่ผมซื้อไปแล้วดีเบตเนี้ย
ว่ะ bet หก bet หก
ได้พี่ เดี๋ยวแม่งเจอ step นักสู้หลังชนฝาถ้าเป็นหกไม่แตก
4,500ไปดี
มาหน่อยเว้ย มีให้ลุ้นตั้งหลายตัว
ป้าพายมาหน่อยป้าพายมาหน่อย
เออ ป้า
จำเอาป้าจำป้าจำ
จำจำหน่อยจำให้กูหน่อย
ป้าจำมา
เฮียไม่อยากแดกปลาหมึก
ว้าปลาหมึก
จำเออ
จำอีกจำอีกป้าจำอีก
โอ้มันสี่ตัวอยู่แล้วนี่เฮียขออีกตัวหนึ่งสวยห้าตัวครับ14หมุน
14หมุน
14หมุนไปกันยาวๆ
4,500นะครับทุน4,500
มือพี่อยากลองแดกปลาหมึกดูอ่ะปลาหมึกยังไม่แตกให้เห็นเลย โอ้โหวายไปอยู่ทำเฮียอะไรตรงนู้น บึ้ม
ปลาหมึกแตกเยอะปะ
เอเชียไม่รู้พี่ยังไม่เคยแดกปลาหมึกเลย เอเชียมครับ ถ้ากรอบทองแต่นี่มีวายหมาเนี่ยเฮีย มีรวยอ่ะ ตัวคูณเลย ไป คูณสี่ โอ้โหคูณห้า
โอ้โหมาตัวเล็กมาตัวเล็ก
ไอ้เฮียผักไม่มาวะผักกาด ไอ้เขาเรียกผักอะไรวะ
10 มา10 มา
ผักกะหล่ำ สวยเคแท้
เอมา
เอมาแต่มันไม่มีสามไม่โอ้ยเฮียขาดทุน
ว้า
ดูทรงแล้วได้เล่นนักสู้หลังชนฝาอีกแล้วกู
ว้า
ปลาหมึก แดกปลาหมึกตัวใหญ่
ปลาหมึก
ไม่มีเฮียอะไรเชื่อมบ้าปะวะ
โอ้โหวายมาแบบ โอ้โห
เว้ย สวย เอแถวหนึ่งแถวสองโอ้ยแถวสามดิเฮียพูดผิด โอ้โห
ไม่มาว่ะ
ผมว่ามันถึงเวลาละ
ย่อยยับ
นักสู้หลังชนฝาพี่สเต็ปนี้แม่งพาผมรวยมากี่รอบต่อกี่รอบละ นักสู้หลังชนฝา
หมายเดียวรู้เรื่องมาดิ
เฮ้ย
3 ตัว
เฮีย ตอนแรกก็กำไร สงสัยตอนนี้ได้กำขี้ไอ้กำตด แม่งใช้สี่ตัวเข้ามา การันตีสี่ตัว
เฮ้ย
นี่ปลาหมึกแถวยาวไม่ใช่เพ่เอ้โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย ปลาหมึกไม่มา ปลาหมึก
นิ่ง นิ่ง นิ่งเอ้ยออกมาอย่างงี้สวยโอ้โหพี่ยังไงก็แตก
เฮ้ย โอ้โห โอ้โหสองวาย
ยังไงก็แตกผมบอกเลยโอ้โหพี่ดูดิโอ้โห
มาดิแผงใหญ่ แผงใหญ่
ไอ้เหี้ยไฟครับตู้หลังชนขา
ไอ้เหี้ยเกิด
โอ้โห
ดอกเดียวเกิดเลย
ไปครับ 9,500
โอ้โห มาครับ
เว้ยวายมันหมดก่อน
ทุน มาแล้วนะทุนมาแล้วนะอันนี้ที่เหลือกำไรแล้วนะ
รออะไรอ่ะพี่ชายรออะไรอ่ะคูณไปอีก ไอ้เชี่ยวายมาแบบเมื่อกี้อีกดิ ไม่อยากแดกปลาหมึกอยากแดกวาย อึ๊บนิ่ง
เอะ
ไอ้เหี้ย
อีกหน่อยนะแตกน้อยไป
โอ้โหปลาหมึกแถวหนึ่งมามีรวย
ทุนเยอะ
ไม่มา ดอกเมื่อกี้ถ้าแม่งมามีรวยจริงไอ้เหี้ยขอหน่อยขอหน่อยทีท้าย
นิ่งกรีบ
เจ็ดแม่
อ๋อกำไรนิดนึงกำไร 1,400
กำไรอะ แต่เอาจริงอะไม่ได้กำไรเลยตอนเนี้ย อันนี้ 12,000
ขยับเบ็ดครับโอ้ไม่พอ
ไม่ได้ต้องเบ็ดเดิมหลังชนฝาพี่ไอ้เหี้ยมันต้องหลังชนฝาดิวะ
มาดิ
สคริปต์เลยไม่อยากดู
มาตอมมัดอะ
เออ เกียร์มัดมือชกกระดอกเนี่ยอีป้า
เฮีย เลยวันนี้เลยวันไหนป้าจำมาหน่อย
จำมาเอาของดีๆมาขายหน่อย เอาของดีๆสวยอย่างนี้มีเฮผมพูดเลย
โอ้โห
อย่างนี้มีเฮ
วายมาตึมวายมาตึม
อย่างนี้มีเฮแต่อีก3ทีชิวชิวชี้ชี้ป่อแปะ
โบ
ชี้ชี้ป่อแปะไปครับโอ้โหไอ้เหี้ยแล้ววายอยู่ไกล
โบ
ไอ้สัตว์
ดอกแรกมาเท่าไหร่นิดหน่อยนิดหน่อย
3,700 นิดหน่อยปล่อยผ่าน โอ้โห มาเหมือนมาแค่นี้เลยไอ้เหี้ย โอ้โห
เฮ้ยต้องมาอีกนะยังไม่ได้นะ
เหี้ยหลังชนฝาวันนี้แม่งไม่สู้เหรอวะ เฮ้ย
เฮ้ย
เจ้าพระคุณลุนช่อง
ป้า ป้า
เงียบไปมึงเอาอะไรมาขายกูหน่อย
ป้า
โอ้ผักสวยครับ
ผักมาทั้งแผง
มันต้องมีกรอบทองแตกหน่อยดิ
เอา มะนงมะนาว
ไอ้เหี้ย เว โอ้โหไอ้สัตว์
โอ้โห
7,800ไอ้เหี้ย
เข้าเนื้อ
เหี้ยหลังชนฝาเหี้ยดอกเนี้ยมันต้องหลังชนฝาละเฮ้ยเอ้าผิดฝา ไม่เป็นไร แม่อีป้าเล่นกูแล้วไงตลาดไทย อีเหี้ยถือว่าแม่งกระเจ๊ง
<laughs>
ไอสัตว์ โอ้โหมึง ไปอยู่ที่อื่นตามมาทำเหี้ยอะไรตอนนี้ล่ะมะนาว ไอสัตว์เอ๊ะ
โอ้โหปลาหมึก
ดูดิ
ลืมเลยเมื่อกี้
นั่นน่ะ เหี้ยหมุนไป5หมุนไป7ทีแล้วมันยังไม่คูณเลยโอ้ตากูลายไอ้เหี้ย
ตายตายแบบนี้ตาย
มาดิครับ โอ้โหตายจริง
มาอีกมาหน่อยโอ้โหสภาพ
ตายจริง เย็ดแม่มีได้มีเสียโอ้โห
เออเฮ้อดอกไก่หมื่นกว่า
โอ้พี่ ไป ไอ้เหี้ยมาแบบไม่รู้ตัวมาแบบไม่รู้ตัวปลาหมึกแถวแรกขอหน่อย
เฮีย เฮียมา ตุ้มเดียว
โอ้โหไอ้เหี้ย มาแบบไม่รู้ตัว
นี่ไง ไม่แตกให้เพราะมาแตกดอกใหญ่
แม่งมาแบบไม่รู้ตัว
นี่มาต่อ เฮ้ยอยากจะกินมะม่วงล่องอกมาเลย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่แย่ไม่แย่
ไปต่อหรือพอแค่นี้
เฟี้ยวอยู่
ห
สักไม้ใหญ่สักไม้ไป
ลังชนฝาครั้งสุดท้าย
หลังชนฝา
อะไรวะ
ไปได้อีก
200โอ้ย 200มันได้เหรอวะพี่มัน 15,000 15,000ดิได้แค่ 160เหี้ยไปเล่นสาวถ้ำมาแม่งน้อยที่ผาย
200เกินเปล่า เกินเกินเกิน ไป ไม้ใหญ่
ขอลุ้นหน่อยป้าจำมา5 ตัว6 ตัวก็ได้ มันมาอยู่แล้วละ4อ่ะไอ้เหี้ยจำอีกสองไอ้เนี่ยสองตัวนี้ให้กูเลย ดอกแรกมาโอ้โหหมดจบเลย12 ที
โอ้โห ไม่ให้หรอวะ
เหี้ยไม่ให้ลุ้น ตบกระบาลป้าทีนึงแล้วก็มากด
ไป เบิร์ดจำเบิร์ดเบิร์ดจำเบิร์ด
จำมาเหี้ยแต่ดอกใหญ่ๆเบรกกูเบลเลอร์เธอขนาดนี้โอ้โห โอ้ โอ้โห
เบลเลอร์เธอนะเว้ย
โอ้ เอ๊ะอย่างนี้ดิแต่มาทำเหี้ยอะไรตอนนี้โอ้โหสวยครับ
เอาวายมา วายมาไงล่ะ แล้ววายต่อ
ปั๊มบัม ไม่มีอะไรเชื่อมงี้เอ้าสวยไอ้เหี้ย
แล้ววายอีก ยังเชื่อมอยู่แล้ววายยังอยู่
เอ้าสวยโอ้โหมันต้องถึงแถว
โอ้โหหมด
6,000 มาก่อน
ครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งไปก่อน
ไป นิ่ง
ผักลงมา
นี่ไงมะม่วงล่องอก
นี่ไง
ไอ้เหี้ยมันคือเหี้ยอะไรมะนาวดิพี่
มะนาวดิ
ไอ้เหี้ยนึกว่ามะม่วง ฮึบ10 สวยไอ้เหี้ย
โอ้ เล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อยปล่อยผ่านมาอีก
เล็กน้อยเล็กน้อยมา เหลือตั้ง4 ที บึ้มบึ้มซัมเบ้หน่อยเฮ้ยบึ้มบั้มซัมเบ้อะบึ้มบั้มเอ็กจัดอะ ใส่เอวใส่เอวป้าลุกมาใส่เอวหน่อยมึงพายแต่เรือควย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เท่าทุน <laughs> กลับมาเท่าทุนอีกครั้ง
จะไกลอย่างวะไอ้เหี้ยได้พี่เหี้ย
ไม้สุดท้ายไปไม้สุดท้าย 120 เออไม้สุดท้าย 120ไป
กดเดี๋ยวหามุมก่อนมุมนี้เราตรงทองกระพริบนะผมกดตรงทองกระพริบปั๊บนี่ไง ไม่ลุ้นด้วยไอ้สัตว์
เงินเงินทองทองมาละ
วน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 ปั๊บ
เมื่อกี้มึงไปตบหัวป้าไงป้าไม่ชอบ
เหี้ยบ้าไม่ชอบเดี๋ยวรอบนี้ถอดหมวกตบด้วย
เอาวายมาก่อนเลยเอาวายยังอยู่เชื่อไหมเชื่อมไปดิ
มะม่วงล่องอก มะม่วงล่องอกมะม่วงล่องอกไอ้เหี้ยไม่มา
อืม
มะเขือไอ้มะชมพู่ไอ้สัตว์มะเขือเหี้ยอะไร
เอา อย่างมาเด้งลงมาไม่มา
แตกเบาๆแตกเบาๆ
แตกนิดแตกหน่อย
โอ้ย A3 A แถวหนึ่งแถวสองมาให้แถวหนึ่งด้วยไอ้เหี้ย โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่เวลาแล้วเฮ้ย
ไอ้วันย่อยยับของโก
เฮ้ยไปต่ออีก
เคแถวสองเคแถวสอง เคแถวสองขอเถอะ
เจมา
ขอเถอะเคแถวสอง
Y
เอาสวยวายมาแล้วโอ้โหพี่แตกอย่างนี้อย่างนี้ยังไงก็แตกครับคูณ10ดอกนี้อย่างนี้ยังไงก็แตกครับพี่อย่างนี้ยังไงก็แตกไอ้เหี้ย 20,000แล้วพี่
K มา Y สองตัว ยังอยู่ เลยเขายังอยู่ มาอีก มาอีก
ไอ้สัส
มาอีก
ไปเรื่อยๆยาวๆเจมาสวยโอ้โหเย็ดแม่
โอ้
เหี้ย
ไม้แก้แผลว่ะไม้นี้แก้แผลว่ะ
โอ้โหหลังชนฝาของแท้กูบอกเลยไอ้สัตว์นักสู้หลังชนฝาโอ้โหพี่ไป
ฝันดีเราฝันดี เอ้ายังมาอีกมาอีก
ไอ้สัตว์ของแท้กาแฟไทย
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ของแท้กาแฟไทย
ผลไม้หวานเจี๊ยบว้าว
เหี้ย ไปครับหลับฝันดีแล้วบอกเลย
หลับฝันดีครับผมทรงนี้
โอ้ 26,000ครั
26,000
บขออนุญาตแคปขออนุญาตแคป
โอ้โห กำไร17,000
เชี่ย
เชี่ยเชี่ย
บอกไว้ก่อนเลยครับ ตรงเนี้ยอย่าได้เหมือนผม ใต้คอมเมนต์ครับ แต่ไม่เสียเหมือนผมแน่นอนคือถ้าอยากได้แบบผมต้องหลังชนฝาครับใจป่าป่าหน่อยเข้าใจป่ะใจป่าเหมือนโกอ่ะ
ใจแบบป่าซัดไปเลย
ไอ้เหี้ยใจไม่ป่าก็สนะแดกปลากระปงปลากระป๋องแดกมาม่าไปส่วนวันนี้จะไปแดกโอมากาเสะแล้วครับเจอกันเว้ยทุกคนอย่าลืมกดซับนะครับ